ไม่อยู่เลย ผ่อนไม่อยู่แล้วเวลาทีนขี่มันบิดขึ้นไหม วูบไหม วูบไหนลองดูใหม่สิไปลองขี่ดูใหม่สิ ไม่ได้เลยใช่ไหม ไหนลองเทสให้ดูหน่อยดิ วันนี้นะครับมาดูเจ้าเวฟ 110i ปี 2014 คันนี้นะครับ สตาร์ทติดยากนะครับ และผ่อนก็ดับนะครับบิดก็ไม่ขึ้นนะครับวูบๆนะครับ เดี๋ยวช่างทีนลองดูก่อนนะครับ เนื่องจากเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองนะครับ เมื่อกี้ลองรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเนาะ นี่สตาร์ทยากนะครับสตาร์ทยาก สตาร์ทยากนะครับผ่อนและดับบิดไม่ขึ้นนะครับวูบๆนะครับ เป็นจังไหนครับ เหมือนเดิมใช่ไหม ดูปั๊มก่อนไป หัวเทียนที่ดูแล้วเนาะ หัวฉีดดูแล้ว ดูปั๊มก่อนมา มาดูปั๊มนะครับ มา เอามาจอดไว้แต่เช้านะครับคิดว่าแต่ช่างทีนยังไม่ได้ลองนะครับแอบลองตอนไหนไม่รู้นะครับ อันดับแรก หัวเทียนดูแล้วนะครับไม่เป็นไร หัวฉีดดูแล้วโอเค ดูปั๊มก่อนนะครับ แบตเตอรี่ทินชาร์จหรือยัง มีไฟไหม แกะมานะครับ เอา โอเค ลองวัดดูก่อนไปดีที่สุด เนาะ ลองมาวัดดูนะครับนี่ ชึบ เสียบดูสิช่างใหญ่ เดี๋ยวเสียบเลย ตอนนี้นะครับก็ถอดเรือนนะครับมาล้างทำความสะอาดดูก่อนนะครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือยังไงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามันไม่ได้นะครับก็ต้องลอง เปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับแมปตัวนี้ดูนะครับ อันนี้เช็คดูแล้วนะครับไม่เสียนะครับ โดยการเอาอีกตัวหนึ่งนะครับมาสลับลองดูนะครับรถอีกคันหนึ่งนะครับของเจ้าทีนนะครับช่างทีนนะครับก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ ลองล้างเรือนดูก่อนนะครับ เอา ดำนะครับ โอ้ยไป เช็คดู ลองดู ฮึบ กระป๋องอะไรติด ของน้ำมันติด เดี๋ยว ลองดูซิ เปลี่ยนหัวฉีดนะครับ หัวฉีดเสียนะครับนี่ลองสตาร์ทดูอีกรอบ ฟึ่ ไหนหม้อกรองมาดูซิ นี่หม้อกรองเปลี่ยนใหม่นะครับ นี่นะครับ ตัวการนะครับอยู่นี้นะครับ หัวฉีดนะครับ เสียนะครับนี่นะครับได้เปลี่ยนใหม่นะครับ หัวฉีดเสียนะครับ หลังจากที่เราเช็คปั๊มติ๊ก ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับไม่ใช่นะครับ ปลั๊กหัวเทียนไม่ใช่หัวเทียนไม่ใช่นะครับ ล้างเรือนเสร็จก็ไม่ใช่นะครับดูไส้กรองอากาศตันหน่อยนะครับแต่ก็ หน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ลองมาเช็ควาล์วนะครับ เช็ควาล์วดูวาล์วก็ไม่ยันนะครับวาล์วก็ปกตินะครับ ก็ลองเปลี่ยนหัวฉีดดูนะครับก็สรุปเป็นกับหัวฉีดนะครับ โอเคนะครับ นี่ ขี่ไปขี่มานะครับวูบบิดไม่ขึ้นนะครับ ไล่ไปไล่มาหัวฉีดนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ